แล้ว <coughs> เรา มีความยินดีที่ผมจะเรียกท่านทุกครั้ง ว่า ท่าน ดร.กว้างอธิบดีที่เคารพของผมขอแสดงความยินดีกับท่านครับ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วไก่ทองขอให้ทุกท่านทานมื้อนี้แล้วมีสุขภาพที่ดีตลอดไป
สาธุ
งาน ฉลองปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของท่านอาจารย์กว้างรอบคอบ
นะคะ
ซึ่งได้รับ พระราชทานปริญญาบัตร
มันจะเป็นที่ทองดำนะคะ
จาก ทูลกระหม่อม ฟ้าหญิงกมลรัตน์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน
นักศึกษาใหม่เราปฐมนิเทศ
ห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
นักเรียนคนนี้จะเข้าไปเรียนทันไหมคะ
เท่าไหร่ไม่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปด เปิดปฐมนิเทศ ท่านสอเยโยก็คงจะรู้แล้วแหละ อาจารย์รู้แล้ว อาจารย์บุญเลิศด้วยนะครับ ที่เท่าไหร่ วันอาทิตย์
ยังไม่ ยัง พูดจ้างเสร็จแต่ยังไม่ ไม่ ไม่ได้คุยมันยังยังมันยุ่งอยู่ เออเออเออเดี๋ยวคอย
คือ ยังลูกเพราะว่า
ต้องเอาผลการเรียน
มันมีน้ำผลไม้อันวิเศษ